เคาะลูกหนังครับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toon united คริสเตียโน่ โรนัลโดอดีตตำนานของเรอัลมาดริดนะครับผมก็กำลังจะเป็นนักเตะที่มีค่าเหนื่อยสูงที่สุดในปัตตภีนี้นะครับแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในประวัติศาสตร์ลูกหนังนะครับจะมีคนอาจจะมีนักเตะคนไหนที่ได้ค่าเหนื่อยเท่ากับคริสเตียโน่โรนัลโดแล้วนะครับโรนัลโดกองหน้าซูเปอร์สตาร์ทีมชาติโปรตุเกสนะครับผมกำลังจะตกลงที่จะต่อสัญญากับอัลนาเซอร์นะครับผมสโมสรชั้นนำในลีกซาอุดิอาระเบียหลังจากหลังหลังยังทำผลงานส่วนตัวได้อย่างยอดเยี่ยมตั้งแต่มาร่วมทีมเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะครับโรนัลโดในวัย ยี่สิบเก้า อ่า สามสิบเก้า ปีนะครับผมจะได้ค่าเหนื่อยในฉบับใหม่สูงสุดสูงสูงมากๆนะครับผมถึง สามจุดแปด ล้านยูโรต่อสัปดาห์นะครับย้ำนะครับว่า สามจุดแปด ล้านยูโรต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ยังได้หุ้นเปอร์เซ็นต์ของทีมอัลนาเซอร์อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าหากคิดเป็นตัวเลขนะครับแบบยิบย่อยเราจะได้เห็นตัวเลขที่คริสเตียโน่โรนัลโดนั้นได้ค่าเหนื่อยนี้ประมาณนี้นะครับคิดเป็นสัปดาห์คือได้สัปดาห์ละ สามจุดแปด สามจุดแปด ล้านยูโรนะครับหรือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดแปด ล้านบาทนะครับผมย้ำว่าเป็นล้านบาทนะครับรับเงินต่อวันนะครับผมมีการแยกย่อยเป็นต่อวันเพราะว่าต่อสัปดาห์นี้คือหนึ่ง สามจุดแปด ล้านยูโรนะครับส่วนต่อวันนะครับอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ยูโรนะครับผมหรือประมาณ สิบเก้าจุดห้า ล้านบาทนะครับย้ำว่านี่คือพอคิดเป็นหน่วยบาทนี้ได้ได้วันละประมาณ สิบเก้าจุดห้า ล้านบาทนะครับรับเงินเป็นชั่วโมงนะครับผมอยู่ที่ สอง สองหมื่นสองพันหกร้อยสิบเก้า ยูโรนะครับผมหรือคิดเป็นเงินไทยได้ว่าได้ชั่วโมงละ แปดแสนหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบสี่ ล้านนะครับผมรับเงินเป็นนาทีนะครับผมโอ้โหบางคนนี้เดินนาทีนึงยังไม่ถึงร้านสะดวกซื้อหรืออะไรก็ตามแต่นะครับเหนื่อยแล้วนะแต่โรนัลโดครับเดินเป็นนาทีนะครับแค่รับเงินนะครับเป็นนาทีนะครับนาทีละ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ยูโรนะครับหรือคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านล้านบาทนะครับผมโอ้โห ขอไว้นะครับอยู่นะคือรับรับเงินแบบโหดมากนะครับผมคือคือรับเงินอยู่แบบโอ้โหไม่ไม่ขออภัยครับอ่าไม่ใช่ล้านบาทนะครับเป็นบาทนะครับรับอยู่ที่นาทีอ่าต่อนาทีนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะครับส่วนคิดเป็นวินาทีนะครับผมผมมีการคิดเป็นวินาทีด้วยนะครับคิดเป็นวิธีได้วิธีละ หกจุดสาม ยูโรนะครับหรือมะหรือประมาณ สองร้อยสองอ่า สองร้อยยี่สิบหกจุดแปด บาทนะครับผมโอ้โหแค่วินาทีเดียวนะครับเกือบจะได้รายได้เทียบเท่ากับค่าค่าแรงต่อวันของคนไทยเลยนะครับผมที่ตอนนี้ได้อยู่ที่ประมาณ สาม ถึงสี่ร้อย บาทนะครับแต่แต่คริสเตียโน่โรนัลโดใช้เวลาแค่ หนึ่งถึงสอง วินาทีก็ได้เงินเท่ากันกับค่าแรงปัจจุบันของของ แรงงานไทยแล้วนะครับผมต้องบอกว่านี่คือการแยกย่อยนะครับผมเรื่องของค่าเหนื่อยที่โอ้โหโหดแล้วก็น่าจะเป็นค่าเหนื่อยที่สูงที่สุดในประวัติการลูกหนังในในในประวัติศาสตร์ลูกหนังก็เป็นได้นะครับผมดังนั้นก็ต้องดูว่าสุดท้ายแล้วโรนัลโดจะสลัดน้ำหมึกเล่นให้กับทางด้านของอัล นาเซอร์ต่อไปหรือไม่ซึ่งเชื่อกันว่าต่อให้ไม่มีสัญญาฉบับใหม่ที่เป็นเป็นค่าเหนื่อยสูงที่สุดเจ้าตัวก็คงอยู่กับทีมต่อไปเนื่องจากว่าตอนนี้เจ้าตัวก็ถือว่าเป็นทูตนะครับผมให้กับทางประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับผมเพื่อที่จะผลักดันแล้วก็ เตรียมที่จะจัดฟุตบอลโลกที่ที่ที่เจ้าตัวที่ทางซาอุนั้นกำลังจะเป็นเจ้าภาพในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้นั่นเองนะครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toon united แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ ไลน์ แอด แอดตูนสายสามวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ